BA เนี่ยมันมีธุรกิจที่มี ความเสถียรภาพของ recurring income หรือรายได้ที่มีรายได้ที่ประจำก็คิดว่าตัวของ BA เนี่ย ค่อนข้างแข็งเทียบกับ AAV เนี่ยก็ผมก็ยังคิดว่ายังน่าสนใจอยู่นะครับ
เราไปปิดท้ายกันที่ BA บางกอกแอร์เวย์เขาไม่ใช่สายการบินอย่างเดียวใช่ไหมครับ คุณปลื้มครับ BA
ครับก็บางกอกแอร์เวย์สนะครับการกระจายความเสี่ยงของธุรกิจเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีนะครับก็จะไม่เน้นไปเหมือน AAV ซึ่งจะเน้นเรื่องการบินไปอย่างเดียว BA ก็จะมีธุรกิจอื่นๆด้วยนะครับก็ใครติดตามอยู่ก็น่าจะรู้กันอยู่นะครับก็BA ก็จะได้รับอานิสงส์เหมือน AAV นะครับภาพใหญ่เนี่ยเหมือนกันนะครับแต่ว่า BA เนี่ยมันมีธุรกิจที่มี ความเสถียรภาพของ recurring income หรือรายได้ที่มีรายได้ที่ประจำ สนามบินนะครับ catering นะครับ ground service พวกนี้มันนิ่งกว่า สายการบินอยู่แล้วนะครับImpact ของบางปัจจัยอย่างที่เราคุยไปเนี่ยเรื่องภาษีน้ำมันเนี่ย หรือ low season เนี่ยมันก็โดนน้อยกว่า AAV นะครับก็เราเห็นราคาหุ้น BA ไม่ได้ตอบรับ สนองเชิงลบเหมือน AAV นะครับหนึ่งคือ exposure หรือว่าตัวของธุรกิจของเขามันเน้นไปที่การ ค่อนข้างที่จะ diversify นะครับก็ ผมก็คิดว่าแต่ว่า งบในไตรมาส2เนี่ยก็อาจจะ เป็นในทิศทางเดียวกับ AAV นะครับก็คือยังดีขึ้นอยู่นะครับแต่ว่าไตรมาส3เนี่ยจะต่างกับ AAV นะครับ1 3คือไตรมาส3ของ BA เนี่ยจะมีสมุยมาช่วยนะครับเพราะว่า ธุรกิจของ BA เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสนามบินหรือ เที่ยวบินของเขาเนี่ยมันก็มีอิงกับ รูทสมุยค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งปกติไตรมาส3ไตรมาส3ของ BA เนี่ยสมุยเนี่ยจะเป็นช่วงที่ High Season พอดี นักท่องเที่ยวต่างชาติจะเริ่มเข้ามากลับมาเข้าอีกครั้งนะครับในช่วงเดือน7เดือน8พวกนี้ก็คิดว่าตัวของ BA เนี่ย ค่อนข้างแข็งเทียบกับ AAV เนี่ยก็ผมก็ยังคิดว่ายังน่าสนใจอยู่นะครับ
ครับ BA มีแต้มต่อเมื่อเทียบกับ AAV ในเรื่องเงินปันผลด้วยไหมครับคุณปลื้ม
สักครู่นะครับ ครับถ้าเราดู dividend yield เนี่ยมันคือช่วงนี้มันจ่ายปันผลยังไม่ได้ครับคือหนึ่งคือธุรกิจช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันท่องเที่ยวเกือบทุกตัวนะยกเว้น
ครับ
Minor มั้ง ยังตัวอื่นเนี่ยยังจ่ายปันผลไม่ได้นะครับเพราะว่าหนึ่งคือ
ครับ
เขาช่วงโควิดเนี่ยเขาโดน ขาดทุนไปเยอะนะครับแล้วตัวของกำไรสะสมเขาหายไปเยอะนะครับก็เลยอาจจะต้องมีการ
ครับ
restock ตัวของ กำไรสะสมกันใหม่นะครับก็ยังจ่ายปันผลไม่ได้
ช่วงนี้ ยังจ่ายไม่ได้นะเรื่องปันผลพอกัน
ครับ
<laughs> ยังไม่น่าจะจ่ายได้ นะครับ
ครับ
ราคาปิดวันนี้ BA 15.80 บาทบวก40ตังค์ถ้าดูกราฟนะสวยกว่า AAV เยอะเลยนะคุณปื้มนะ สวยกว่าเยอะเลยนะ
ครับ
ตัวหนึ่งเป็นหุ้นขาขึ้น BA เนี่ยขาขึ้น AAV ยังขาลงอยู่เลย นะครับเดี๋ยวนะเพื่อความ แน่ใจอีกทีหนึ่งนะครับเกิดผมมองอะไรผิด นะครับ ต่ำเส้น200ก็ขาลงสิครับ AAV นะครับขออนุญาตใช้เส้น200เป็นหลักเนี่ยแต่ถ้าเป็น BA ก็ย่อก็ย่อนิดเดียวอ่ะย่อมาที่เส้น200แล้วก็เด้งอ่ะ นะครับก็แข็งแกร่งกว่าค่อนข้างเยอะครับถ้าดูจากกราฟทางเทคนิคนะครับ BA เป็นหุ้นขาขึ้น แล้วก็ยังยืนคอเคลียร์เส้นสีฟ้าคือเส้น10วันได้ซะเป็นส่วนใหญ่ ย่อมาแล้วก็มีเด้งนะครับเส้น10วันแบบ EMA ที่ผมใช้ นะสำหรับตัว BA เส้น10วันก็คือประมาณ 15.50 บาท ราคาปิดวันนี้ 15.80 บาทบวก40สตางค์นะครับ นะ คุณปลื้ม แนะนำซื้อหรือแค่ถือ BA ครับ
เราแนะนำซื้ออยู่นะครับราคาเป้าหมายเนี่ย17บาท20สตางค์นะครับ upside อาจจะไม่เยอะนะครับแต่ว่า
ครับ
ก็ เนื่องจากมันดู แข็งกว่าตลาดแข็งกว่าตัวอื่นเนี่ยก็คิดว่าราคาหุ้นจริงก็รับรู้ไปเยอะพอสมควร
ครับ อันนี้ทวนความจำนะครับ Money Plus ออนไลน์ 014 เจาะลึกสัญญาณ Divergence อย่างไรให้แม่นยำ ท่านอาจารย์ปรีรู้ประสิทธิ์ Money Plus ออนไลน์ 013 สแกนหุ้นอย่างมั่นใจสร้างกำไรอย่างยั่งยืนตั้งแต่สแกน Screening แล้วก็ Backtest นะครับ นี่คือ 013 012 ก็เจาะกลุ่มแบงก์โดยตรงเลย เนื้อหานะครับยังใช้ได้ดีกับภาวะ นะการเคลื่อนไหวของหุ้นในกลุ่มแบงก์นะในตลาดช่วงนี้นะครับ Top 5 แบงก์หุ้นธนาคารสู่ความมั่งคั่ง ท่านอาจารย์เอ๋คุณธนเดชรังสีธนานนท์แล้วก็เสริมด้วยท่านอาจารย์ป๊อปคุณชาญชัยพันธาธนกิจ 012 นี่ก็คุ้มมากนะครับ Money Plus ออนไลน์ 012 นะครับ อันนี้ 011 นะครับ อันนี้ย้อนให้ฟัง 010 009 008 007 006 นะครับ 005 นะครับ 004 003 002 แล้วก็ 001 นะครับสนใจก็ เชิญได้เลยนะครับสนใจก็ เชิญได้เลยครับ สแกน QR Code หน้าจอนะครับหรือว่า Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันแล้วก็ตรงตัวนะครับ นี่คือ 2 ผลงานหนังสือดีๆล่าสุดจากสำนักพิมพ์ Think Beyond นะครับ Pro 23 เคล็ดลับลงทุนเล่มสีดำซ้ายมือเนี่ยนี่คือ The Only Cryptocurrency Investing นะครับ เป็นหนังสือที่ นะเหมาะสำหรับ การศึกษาหาความรู้ก่อนเข้าวงการคริปโต นะครับคำเตือนคริปโตมันเสี่ยงอ่านเล่มนี้ก่อนเข้าวงการนะสีดำซ้ายมือคู่มือการลงทุนคริปโตให้ข้อเท็จจริงตรงไปตรงมากระชับปฏิบัติได้จริงเข้าใจกลไกคริปโตโอกาสทำกำไร รู้จัก NFT รู้ทันต้มตุ๋นด้วยนะครับนี่คือเล่มซ้ายมือมูลค่า400 บาท เล่มขวามือนะครับเล่มขวามือคืออีกหนึ่งผลงานล่าสุดของ Think Beyond นะครับคู่มือเริ่มต้นเทรดคริปโตและ DeFi แบบ Step by Step นะครับ นะคริปโตไม่ใช่เรื่องเล็กๆเริ่มต้นลงทุนอย่างคนเข้าใจ นะครับเล่มขวามือมูลค่า400 บาทนะโปร 23 ก็คือซื้อ 2 เล่มจากราคาเต็ม 800 เหลือเพียง 720 ส่งฟรีพร้อมรับของที่ระลึก 1 ชิ้นจากสำนักพิมพ์ Think Beyond ด้วยสนใจสแกน QR Code หรือติดต่อทาง Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับสนใจก็เชิญได้เลย